สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับตี๋นะคะที่โชว์รูมรถยนต์นะคะตี๋รถสวยนะคะรังสิตคลองสองปทุมธานีนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราจะเอารถนะคะเป็นรุ่นนี้นะคะ Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่จังหวัดระยองนะคะ หรือมาบตาพุดนั่นเอง คุณลูกค้าของเราเนี่ยเขาติดงานไม่สามารถนะคะมารับรถได้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเลยว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนสามารถออกรถกับเราได้ ถ้าไม่สะดวกมารับรถนะคะของเราเนี่ยก็มีบริการส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงที่กันเลยนะคะ อย่างรถคันนี้เนี่ยเราดูแลแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะคะล้างอัดฉีดให้เรียบร้อยภายนงภายในนะคะ หรือว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยคือรถเนี่ยคันนี้จะพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปส่งมอบคุณลูกค้าให้ถึงหน้าบริษัทกันเลยเนี่ยเป็นการเซอร์ไพรส์ลูกค้าเหมือนกันเลยนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงที่ลูกค้ากันแล้วนะคะ ก็มาถึงจังหวัดระยองนะคะ ก็มาส่งมอบรถนะคะ เป็นตัว Ford Ranger นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเช็คสภาพรถอยู่นะคะ ก็ถึงตรงถึงที่บ้านเลยนะ นี่เลย ก็เราอยู่กับทางคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับเจ้าของรถ Ford Ranger คันนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ ว่าของคุณพี่เขาเนี่ยรู้จักโชว์รูมของตี๋รถสวยของเราได้ยังไงและมั่นใจอะไรที่ ออกรถกับทางเราเนาะสวัสดีค่ะค่ะ พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ศิลาวุธครับ
ค่ะ พี่ศิลาวุฒิพี่ศิลาวุฒินี่รู้จักโชว์รูมตี๋รถสวยของเราได้ยังไงเอ่ย
ที่ติดต่อมา
พี่ติดต่อมาแล้ววันนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ที่จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองโอ้โหมั่นใจอะไรเนี่ยพี่ถึงไปเอารถจากตี๋รถสวยที่รังสิตคลองสองดูอะไรไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมรีวิว
ครับ ดูครับครับผมรีวิวครับผม
รีวิวดี เนาะตรงนี้ของคุณพี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
งานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทส่วนตัวมีเครดิตผ่อนอะไรอยู่บ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเครดิตนะไม่มีเครดิตผ่อนอะไรเลยนะคะฟังกันดีๆเลยนะออกรถคันนี้ได้วันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
โอ้จะลดประมาณสี่หมื่นครับ
ได้ส่วนลดสี่หมื่น
สี่หมื่นกว่าครับ
บาทเลยนะคะเท่ากับวันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะก็ของคุณพี่นี่คือวันที่ไปที่รังสิตเนาะมีค่าจัดค่าจองค่าดำเนินการของเรื่องเอกสารอะไรไหม
ครับผม ไม่มีครับ
เท่ากับว่าไปตัวเปล่า
ครับผม
เนาะเซ็นเอกสารวันนั้นเลยเนาะแล้วรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เอามาถึงที่เลยมาถึงหน้าบ้านเลยอะ
ครับ ครับก็ ดีใจครับผมดีใจอยู่ครับ
ถูกใจเลยเนาะเพราะว่าไม่มีเวลาทำงานเนาะ
ครับผม ครับไม่มีเวลาครับผม
เพราะว่าเห็นแบบน้องก็บอกว่าน้องทรายบอกว่าพี่เขาไม่มีเวลาว่างเลยให้เอารถมาส่งให้หน่อยก็วันนี้นะเอารถมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ดูอยู่นะคะอยากจะได้โปรโมชั่นที่ดีแบบนี้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีรับประกันด้วยเนาะพี่ตัวนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาชัดเจนแล้วเมื่อกี้หนูบอกว่ามี
ไม่มีเวลาครับ ครับ
อ่าบริการฉุกเฉินที่ลงทะเบียนให้พี่รู้สึกไงบ้างบริการเราเยอะขนาดนี้
ครับผม ก็ดีครับ
เนาะดีเยี่ยมขนาดนี้เลยนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถยนต์มือสองนะคะ ของตี๋รถสวยนะคะ ของเราเน้นคุณภาพ เน้นการันตีขนาดนี้นะคะ รีบมากันได้เลยนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ อยู่ที่รังสิตคลองสองปทุมธานีนะคะ อย่างที่พี่เขาบอกเลย จองจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บริการส่งรถถึงหน้าบ้าน ก็ยังไงวันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ที่ได้ออกรถกับทางโชว์รูมเรานะคะมั่นใจกันเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆกับรถคันนี้นะพี่นะขอบคุณค่ะ
ครับผม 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 ครับครับ